4ยังไงโอ้2เขา2ว่ะเขา2ว่ะ8หลังแก้ว แก้วครับผมแก้วแก้วโอ้โหแต้มลดไปอีกไอ้หนุ่มสบายบือสะดือโบสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมขันขันเงินแสนครับผมอ่ะ วันนี้ผมก็มากับทุน 6,000 บาทนะครับ 6,300 บาทนะ ผมมีกลุ่มนำเล่นมาแนะนำนะครับผมมารีวิวนะผมมารีวิวก่อนโอเคนะ กลุ่มนี้เลย Go to the moon ไปดวงจันทร์กัน
Welcome to Baccarat.
You are on
No more bets, please.
เห็นว่ากลุ่มนี้ครับ
Seat number 2.
นำบวกแบบยับยับนะครับนำบวกนะฟังดีๆนำบวกนะครับผม อาจจะมีลบบ้างปะปลายนะ ในไม้แรกนะในไม้แรกเดี๋ยวฟังเขาพูดก่อนนะครับ เอาเขาลง player นะครับผมลงตามที่ player เลยครับผมลงที่
Bet successful.
3,000 นะ เขาลงที่โอ้โหเขาลงหลักหมื่นครับผมโอ้โห เล่นตามด้วยไม่ทันนะครับบางทีเขาก็ทุนสูงมากเลยนะครับอาจจะมี
No more bets, please.
1,500 บ้าง 2,000 บ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีบางคนเข้ามาเล่นนำแบบทุนต่ำให้ดูนะครับเอ้ย สวย9ครับผม ก็แบบคุณเอปริญญาอย่างนี้นะโอ้โหเขาเล่นแบบโอ้โหทุนหลักร้อยไปหลักหมื่นอย่างเงี้ย โคตรแจ๋วอ่ะ
Bet successful.
มา ไม้สองผมลงที่ banker นะครับผมเขาว่าลงที่ banker นะ แชทนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะโทรแบบ
No more bets, please.
voice เสียงนะโทรแบบ voice เสียงสดๆนะแล้วก็จะแคปว่าเขาลงฝั่งไหนนะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ วันนี้ผมก็เล่นตามคุณมาร์กนะครับผมมาร์คเฟืองแข็งโอ้ชื่ออย่างเฟี้ยวอ่ะโอ้8เสมอนะยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับ โอ้เห็นไหมเขาไม่ได้พาเสียนะครับผม พาเสมอก็ถือว่าแก๋วนะครับแก๋วแก๋วจัดว่าแก๋วเลย
Bet successful.
ไหน ลองดูหน่อยซิ
No more bets, please.
ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะปักคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับผมโอเคนะเฮ้ย9สวย9ว่ะ ยังไงอุ้ยโอ้โหเสมออีกแล้วครับเฮ้ยห้องนี้พายากอยู่นะเสมอบ่อยนะเขาว่าเสมอบ่อย เขาก็จะมีนำเล่นนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยนะส่วนมากพี่เอปริญญาแกจะมาช่วงเย็นนะครับผม แล้วช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็น
Bet successful.
อีกคนนึงนะอีกคนนึง แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยเห็นว่าชื่ออะไรโจโจอะไรสักอย่างนะผมก็จำไม่ได้นะครับผม
No more bets, please.
แต่นี่ผมตามคุณมาร์คเฟืองแข็งอยู่นะตอนนี้ ให้ลงที่ player นะได้เลยมา4 4ยังไงโอ้2เขา2ว่ะเขา2ว่ะ8หลังแก้ว แก้วครับผมแก้วแก้วโอ้โหแต้มลดไปอีกไอ้หนุ่มสบายบือสะดือโบ แก้วอ่ะ โคตรแก้วนะ12,000แล้วนะตอนนี้12,000แล้วนะ ก็คือแล้วแต่เรานะครับเขาไม่ได้บังคับเราว่าให้เล่นทุนเท่านี้เท่านี้ถึงจะได้ตามเขานะก็คือเหมือนเขาพาเล่นนะครับว่า
Bet successful.
เอาแบบตัดสินใจง่ายๆให้เขาอ่านเขาไพ่ให้อะไรประมาณนี้เราก็แค่ลงตามเขานะครับผม
No more bets, please.
แบบเราอยากลงชิปเท่าไหร่อันนี้ก็เรื่องของเรานะไม่จำเป็นว่าต้องลงแบบ
Okay.
หลักพันหลักหมื่นอะไรกับเขานะครับผมอันนี้เอาที่ตามสะดวกไหนยังไงโอ้โห8โอ้โหพาเข้าแทบจะทุกไม้ แต่อันนี้เสีย <laughs> เพราะลงตรงข้าม <laughs> เฮ้ยอะไร ผมลงสวน มัวแต่พูด
Bet successful.
อะไรวะเอามา player 5,000แล้วนะผมอันนี้ผมทบเองนะเขาบอกว่า
No more bets, please.
ถ้ามั่นใจตามเลยถ้ามั่นใจตามเลยโอเคตามครับที่5,000 7 เอ้ย
Okay.
เอ้ยนี่ไง5ไปดีไอ้หนุ่มอย่านะ สวยครับ โอ้โห พี่ม้าแกก็มาแบบมาเหนือนะ โชว์ม้ามืดมาเลยนะโอ้โหโคตรแก้วนะ อ่ะลองลงเล่นเล่นลงเล่นเล่นแซวแล้วกัน ลงเสมอแซวแล้วกัน
Bet successful.
ว่าขอลงเสมอนะตานี้เผื่อได้มาจะได้เอาไปขิงในกลุ่มนะครับผม
No more bets, please.
ได้500ต่อ8 1ต่อ8แต่เปอร์เซ็นต์ยากมากนะ โอ้ย โอ้ยไม่ได้นะนี่โอ้โหเกือบนะแต้มเดียว ปึ๊บโอ้โหฝั่งนั้นได้9โอ้โหแสดงว่าคุณมาร์คเขาได้นะครับแสดงว่าคุณมาร์คเขาได้นะเขาบอกให้ผมลงที่ banker แต่ผมไม่ลงนะผมเก๋าอะ เอาเรื่องเอาการอยู่ นี่โชว์ขิง 2,000 แล้วกันครับ
Bet successful.
2,000 แล้วกัน ไม้นี้เป็นไม้สุดท้ายแล้วกันนะไม้นี้ไม้สุดท้ายแล้วกัน ก็ใครได้ทุนก็คือ เขาไม่ได้บอกให้เล่นตามจนสุดจนลงเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เราตัดสินใจนะครับผมว่าอยากพอแค่นี้ก็บอกเขาว่าผมบวกเท่านี้พอละอะไร6โอ้ยแต้มเขาสูง
No more bets, please.
Okay.
อยู่นะ เอ้ย6เหมือนกันว่ะ อุ้ยแก้วอยู่แก้วอยู่ไม่เสียไม่เสียถือว่าไม่เสียนะ พอดีไหมวะ หรือยังไงเดี๋ยว เอาขออีกสักไม้อะ สักไม้นะ
Bet successful.
2,000 นะ จบกันไป
Okay.
มาลุ้นไปพร้อมกันเลยอ่ะเขาว่า banker ก็ banker นะครับผมอีกสักไม้อ่ะเผื่อได้ โอ้โห จาก 6,000 นะ
No more bets, please.
เป็นหมื่นเอาดิ โคตรคุ้มนะเข้ากลุ่มนี้อย่างคุ้มเลย4ยังไง เอ้ย9 9ไหม8อุ้ยแก้วในแก้ว แก้วในแก้ว บวกก่อนลง 1,900 โอ้โห 16,000แล้วนะครับ 16,000แล้วนะ เอ้ยเกือบ 16,000ดิโอ้ขาดอีก400ขาดอีกแค่400ขาดอีก300อ่ะจบไป โอเค วันนี้ผมจะยังไม่ถอนใดๆทั้งสิ้นนะครับยังไม่ถอนใดๆทั้งสิ้นนะ
No more bets, please.
ก็คือมารีวิวกลุ่มให้ดูแล้วกันใครอยากเข้าใต้คอมเมนต์เลย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสวัสดีจ้ะ นะ